สวัสดีทุกคนนะผมในอนิเมะตอนล่าสุดเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็เริ่มปะทะกับคิซารุแล้วนะผมก็อีกไม่นานแล้วนะน่าจะมีแบบการต่อสู้มาให้เราเห็นในอีกตอน2ตอนข้างหน้านะซึ่งมันก็เข้าใกล้ช่วงเวลาครบรอบ 6.5 ปีของพวกเราพอดีนะผมแบบนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยน่าจะนำตัวละครอย่างนิกะร่างใหม่ของภาคเอกเฮเนี่ยเข้าเกมมาแน่ๆเลยนะผมก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะผมคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยแอดเอกพัชชูจิตนะผมซื้อขายผ่านการปลอดภัยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครมองหารหัสรองเพชรราคาถูกเนี่ยต้องซอมบี้รัดเลยนะผมเริ่มต้นแค่10 บาทเท่านั้นนะก่อนอื่นเนี่ยเรามาลองทบทวนกันหน่อยดีกว่าผมว่าตัวเต็ง 6.5 ปีในความคิดของผมเนี่ยจะมีใครบ้างนะผมคิดว่าน่าจะเป็น3ตัวนี้นะฮะตัวแรกเนี่ยก็เป็นคิซารุนะผมมาช่วงก่อน 6.5 นะฮะแล้วก็ตัวหลักนะผมนิกะร่างใหม่ผมมาตอนช่วง 6.5 พอดีผมแล้วก็ตัวปิดท้ายนะผมฉลองนะ200 ล้านดาวน์โหลดผมตัวละครอย่างโหนดดำ2ผลนั่นเองนะผมน่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าพลิกโผเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นตัวเซอร์ไพรส์หน่อยละกันนะ ทีนี้เนี่ยก็เกิดคำถามผมว่าตัวละครอย่างลูฟี่นิกาเนี่ยจะมาเป็นสายหรือว่าสีอะไรนะผมบอกเลยว่าคนที่อ่านมังงะมาเนี่ยจะรู้เลยว่าลูฟี่เนี่ยโหมีหลายศึกซะเหลือเกินนะผมไม่ว่าจะเป็นสู้กับรุจิผมที่โชว์ท่าไม้ตายเนี่ยหลายท่าอยู่นะแล้วก็คิซารุเนี่ยก็คือหลายท่าเหมือนกันนะผมแล้วก็มีการเจอกับห้าผู้เฒ่าด้วยผม spoil เล็กน้อยนะฮะบอกเลยว่าท่าไม้ตายเนี่ยจัดหนักจัดเต็มทั้ง3ศึกเลยนะผมสามารถทำออกมาเป็นนิกะร่าง1ร่าง2ร่าง3ได้เลยผมขายาวๆแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะทำออกมาเป็นนิกะเอ็กฮีทร่างเดียวแหละฮะแล้วก็ในความคิดของผมเนี่ยสายหรือว่าสีที่จะมาเนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะย้อนกลับไปนะผมช่วงไลฟ์สดนะฮะ จะมีอยู่บางช่วงที่คุณธนพีเนี่ยอธิบายว่าการออกแบบตัวละครของลูฟี่นิกะเนี่ยออกแบบมายังไงนะผมโดยมันน่าสนใจมากเลยนะผมเรื่องนี้นะเพราะเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาออกแบบประมาณว่าเพราะนิกายเนี่ยมันมีความอิสระในการต่อสู้นะผมเพราะงั้นเนี่ยสายของนิกายเนี่ยก็เลยเปลี่ยนได้ถึง3สายเลยนะผมว่าจะเป็น สายวิ่งนะผมสายหมัดนะแล้วก็สายเร็วที่เป็นสายหลักนั่นเองนะผมถ้าแบบนี้เนี่ยนิกะร่างเอกเฮดนะผมมันก็น่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะผมซึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนได้3สายเช่นกันนะผมเปลี่ยนได้เป็นสายวิ่งสายหมัดแล้วก็สายโล่แต่ว่าอาจจะมีสายหลักเป็นสายหมัดก็เป็นไปได้แล้วก็เปลี่ยนได้3สายเหมือนตัวละครนิกะร่างแรกนั่นเองนะผม ถ้าคุณนพีพูดแบบนั้นเนี่ยแสดงว่านิกะตัวต่อไปเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะผมไม่น่าจะเป็นสายธรรมดาสายเดียวแน่นอนนะฮะเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างนิกะที่กำลังจะเข้าเกมมาเนี่ยน่าจะมาเป็นสีแดงนะผมถ้าดูจาก meta ที่ขาดหายไปนะตอนนี้นะฮะผมแล้วก็น่าจะมาเป็นสายหมัดที่เป็นสายหลักนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนสายได้เป็นสายโล่แล้วก็สายวิ่งนะผมส่วนเรื่อง skill เนี่ยไม่รู้เลยผมน่าจะตามอนิเมะแหละอาจจะเป็นช่วง skill ที่สู้กับรุจิหรือว่า skill ที่สู้กับคิซารุก็เป็นไปได้ผมรอติดตามในอนิเมะแล้วกันนะผมว่ามี skill อะไรเท่ๆบ้างนะผมแต่ผมคิดว่าทางตัวเกมเนี่ยคงออกแบบล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะผม เพราะงั้นเนี่ยตัวละครอย่างนิกะเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนะผมแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครหลักของ 6.5 ปีนั่นเองนะผมแต่ถ้าสิ่งที่ผมคาดการณ์เนี่ยมันถูกต้องนะผมว่านิกะร่างใหม่เนี่ยน่าจะมาเป็น3สายเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถเดาได้เลยผมว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีนิกะร่างใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะเป็น3สายเช่นกันผมแต่แค่เปลี่ยนสีตาม meta ช่วงนั้นๆนะผมดีไม่ดีเนี่ยเราจะได้เห็นนิกะสีดำ3สายก็เป็นไปได้นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาเป็นภาคไหนร่างไหนนะผมไม่รู้จะมีอีกกี่ร่างด้วยนะวันพีชก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะผมแต่ว่าถ้าจะขายมันก็ขายได้อยู่แล้วนะแต่น่าจะยกเว้นพวกลูฟี่ร่างธรรมดาปกติอย่างเช่นลูฟี่เอ็กเฮดร่างล่าสุดนะผมที่มาเป็นสายเดียวนะผมคิดว่าตัวละครลูฟี่ตัวอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นมาเป็นแบบสายเดียว2สายปกติผมยกเว้นตัวละครอย่างนิกะที่น่าจะมาเป็น3สายยาวๆเลยนะผมแต่ถ้าพลิกโผมาเป็นนิกะสายเดียวเนี่ยก็ <laughs> ทฤษฎีนี้เนี่ยก็น่าจะถูกล่มไปนั่นเองแล้วผมก็รอติดตามและกันผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคผมคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณเท่านี้ผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ